อันนี้นะเก็บไว้อยู่บ่
สวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้
กินปิ้งปลาเลย
พ่อพามกำลังลมสาวอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
มีแต่ลูกหลานตัวเองลุง
กับผู้สาวนั่นน่ะ มีแต่ผู้สาวใช่ไหมล่ะ ลูกหลานก็ได้ น่ะ เสื้อสีเขียวน่ะกับผู้สาว
สาวเบิด
นี่เด้จ้ะ
อันนี้เมียเขา อันนี้
เมียเขาอ่ะ
อันกำลังปิ้งปลา แม่ครัวเฮากำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่สร้างกิน
กินเว้น
เขาจะชมขึ้นบ่าวพามเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย แน่
ดึกๆ ว่าซอยเด้ ซอยแด่ เพิ่นว่าเต้นสิอัดประตูไว้ไปเลย เฮ็ดเวียกเพิ่น
หลังจากที่เฮาบ่ได้ลงมาถ่ายหลายๆ มื้อเนาะพี่น้อง ปิ้งปลาแม่น้ำคอง ปลาหยังอันนี้นะ ปลาขาวหรือปลาหยังพี่นาง
ปลาตาดำ
ปลาตาดำบ่
อยากเป็นปลาตาดำ
แบบแม่อยู่กำกินได้บ่นี่ กะลำ
ได้ ได้ ปลาหางเหลืองกินได้
บ่าวบัวไปซื้อมาจากโลนี่นะ
จักเขาไปทาง
หลายโลอยู่เลยเนาะ 2 โล 3 โลพุ้นจ้ะ ประมาณ
แต่ก่อนเขาเรื่องว่าเขา
โธ่ หิวแฮง บ่ได้กินข้าวเช้าพี่อ้าย กิน หากมันสิเที่ยงละ
ข้าวพี่น้องเอ้ย
มันสิเที่ยงละพี่น้อง แต่กะบาปเนาะ อ๋อ
ตัดอิดเมื่อย
โธ่ ตัดอิดเมื่อย เมื่อยก็กิน บ่ได้ห้ามได้ห่วงเนาะ เฮ็ดให้กินพุ้นน่ะ โอ้ ป้า
เขาว่าปุ๊บ มาเลยตายแล้วพี่ ตาคำตกลูกอยู่เด้อ พ่อข้ามเอ้ย
แบบบ่ได้จ้ำแจ่วจ้ำหยังเลยได้พี่น้อง
ข้ามหิวแฮง จักแต่หอมแต่หิวมาใส่
บ่ได้หิว มันอยาก
บ่ได้หิว อยากซื่อๆ
เห็นปลาแล้วพ่อพามอยาก ก็ว่าแล้วกลัว
มื้อนี้ยกออกมาข้างเฮือนครัวพี่น้อง มาปิ้ง ยกออกมาจากหั่น เบิ่งในนี่นะ แกงปลากด แกงบักเล่น
แกงบักเล่นเนาะ
แกงบักเล่น
แกงบักเล่น
เตรียมยอ ผู้ทางนั้นก็บ่มี เพิ่นสิตำบักถั่วบักแตง
อันนี้ปลานี่แม่นตอนปลานะ
ใช่เฮ้ย เบิ่งพี่นาง ปาด พี่น้องเอ้ย
ซีมมึงดู
เอ็งซีมแล้วเฮ้ย
ปรากฏว่า
ปรากฏ
แซ่บ
ปรากฏว่าแซ่บก็ปรากฏ พี่น้องเอ้ย ป้า
แกงปลากดใส่ใบมะขาม
ตอนเน้นๆ พี่น้องเอ้ย
นี่
บ่ได้ไปทางใด
เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมดา
แกงปลาแล้วก็ปิ้งปลา ตำหมักแตง
พี่น้องเอ้ย ปะทะหลายอย่าง เมนู สามอย่างเนาะมื้อนี้ เมื่อวานน่ะมีหวานว่าซั่น เตี้ยแต่เฮาบ่ได้มา
หวานมะเขือ
หวานมะ
กับต้มเป็ด
หวานมะอึ พี่น้องอีกรอบ มาจีบผู้บ่าว โอ้ย ว่าให้บาปพี่น้อง ในวัดนะนี่ <laughs> แต่กำลังตัดเหล็กอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นละ ยังก็ ຍັງໂມ້ນະ. ເອີ ເຂົາເຈົ້າເສີມຄານຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຂົາເຈົ້າເປີດເພງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄມ້ມາເຮັດແບບບໍ່ນະເຮີ້ຍ? ເຮັດແບບເທຄານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງແຕ່ງ
แกงอันนี้
ປາສົດ ອັນ ສົມນຳຄາຕະກີ້ນີ້ ແຄ່ຕົວແມ່ຄົວເຮົາຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍກັນຜຶບຜັບຜຶບຜັບເນາະ.
ตำแตงมัน มันเหลือใส่ซอง
แกงใส่ซองบ่
มันถ้วยน้อย มันหลายคน
เชฟเฮาก็คือบ่าวหมีเป็นหลักๆ พี่น้องเอ้ย
ข้าวก็คือว่าหรูหราพอสมควรพี่น้อง สำหรับบ้านเฮา
แม่น
มีแกงปลากด ปิ้งปลา ส้มผัก ตำแตง
อุ้ย แกงปลากดนะ บ่ได้กินดุเด้อ โดนเถื่อเด้อปลากดนะ มีส้มผักเสี้ยนปะทะอีก ทางนั้นก็จะมีหวานพี่น้อง สงสัยเจ๊หลังเอาลงมา
กับพวกกับปลา
โอ้ย มะกอกจิกเด้
เนี่ยนั่น
จิก นั่น เมื่อวานนี่จิกเฮาจนมันซี้นบ้ำค่ะพี่น้องเอ้ย จะแม่นอีหยังค่ะ ได้ส้มผักนะเจ๊ ป๊าด แม่ใหญ่ เป็นตาแซ่บอีหลี ป่นปลา ลาบปลาเด้เนาะ
มาแต่ไสอะน่ะ เจ้าหากระถอกออก
เนี่ยพ่อเพิ่นสันแล้วเรียบร้อยบาดนี้ เป็นทีมงานเฮาได้บาดนี้สิขึ้นมา
โอ้ย
โอ้ย ตั้งแฮงอีหลีหลอนี่ หึ่มโลด <laughs> อาหารบ้านนอกบ้านนาฮะพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย สุดยอดอาหารบ้านนาเฮา ໂອ້ ສ່ຽວແມ່ແມ່ນນີ້ ອັນນີ້ກໍຍາຍ ເຮົາເອີ້ນເພິ່ນປ້າ ເພິ່ນປ້າ ອັນ ປ້າດ້ວງ ເຮົາເອີ້ນເພິ່ນກະ ຢູ່ໃນຄລິບສາວຊຸຍຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາເຮັດວຽກແທນຜົວເພິ່ນ. ລຸງໄປໃສເກາະ ເຮັດເຮືອນ? ເຮືອນຕົວເອງນະ. ມີທີລະຊິ້ນກໍເກັບມາໃສ່ເນາະ ເກັບໃສ່ທີລະຊິ້ນລະຊິ້ນເອົາ. ແມ່ນໆ ກິນ ກິນແຊບໆ.
ໂອ້ ຕື່ນເອື້ອຍເດ້.
ກິນໂລດ ກິນໂລດ. ລູກສາວມານຳພໍ່. ກິນເຂົ້າລວມຍາດຊຸມແຊວ. ແມ່ກໍມາ ຫາກແມ່ແຍກວົງ. <laughs> ຂຶ້ນມາໝົດແລ້ວບໍ່ນີ້ນະ? ຂຶ້ນມາເດີທາງຕາລ່າງນະ. <coughs> ຮ້ອນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕິດພັດລົມແຕ່ບໍ່ມີໄຟສຽບ. ອ້າວ ແນມໄປໃຫ້ແມ່ບໍ່?
ພໍແລ້ວບໍ່ ຫວານ ຫວານ.
ມັນຮ້ອນແຮງເນາະ ເມື່ອຍ ເຮັດວຽກເມື່ອຍໆ ເຫື່ອບໍ່ທັນໝົດ ມັນໄດ້ສັນເຂົ້າ ຫ້ວຍ ກິນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍຕິ ເມື່ອຍເອເລ່ແລ້ວລອຍ ມັນແດດແຮງ ຝົນຕົກວ່າຊິເຢັນພີ່ນ້ອງ ເຢັນແຕ່ຍາມເຊົ້າກັບຍາມກາງຄືນ ເມື່ອຄືນນະ ກັບມາກາງເວັນຮ້ອນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຜູ້ບ່າວກໍມາຂາຍສາດ ບ່າວມີ ລູກເຂົາເຈົ້າມາຂາຍສາດເລີຍ <laughs> ນີ້ທາງຫຼັງເອງນີ້. <laughs> ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າມາຂາຍສາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາຍສາດ.
ມາວ່າສາດນ້ຳເງິນ ຊື້ສາດເດີ.
ເຈົ້າກິນເຂົ້ານຳແດ່.
ມາ ຂຶ້ນມາກິນເຂົ້າ ບໍ່ກິນບໍ່? ກິນເຂົ້າສາມັກຄີ.
ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ.
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปหาขี้ซี่ ป้าเพิ่นก็หยุดมาเฮ็ดเวียก เออ มื้อบ่ ป้า มื้อนี้เจ้าบ่ได้ไปหาขี้ซี่ หยุดเฮ็ดเวียกวัด นางกิ่งก็อยู่เฮือนบ่
อยู่
เพิ่นบ่ได้ไปหาขี้ซี่มื้อนี้
มื้ออื่นก็จักสิได้ไปบ่ได้ไป
หมู่เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกหมู่ซะ
มันยาก
พอดีแหละ ป้าให้ขี้ซี่ย่อย จั่งไปหามัน โอ้ย พวกมาขายสาดขี่รถลงมาวัดเลย เอิ้นกินข้าวเขาเจ้าบ่กินซ้ำพี่น้องเอ้ย เฮือนเฮาฮอมปูบ่ได้ดอก ต้องเฮือนหลังใหญ่ๆ ยาวๆ กว้างๆ จั่งปู โอ้ เด้อพี่น้อง โอ้ สาดเป็นสาด สาดแบบพรมหั้นนะ นุ่มๆ นะ ก็เท่าไหร่นะ ก็ 200 บ่นั่นนะ <laughs> สะคอน <laughs> ป้า 750 เฮาเข้าใจผิด เฮ้ย มันคืน 200 750 เป็นไงหวานอยู่หวานน่ะ
หวาน
เฮาน่ะบ่ค่อยมักหวาน กินได้แต่บ่ค่อยมัก
เหื่อยังบ่หมด กินบ่ได้กิน
ป้า เหื่อนะย่อยสดๆ เนี่ย
แจกเข้าไป แจกฟรีเลย
เอาเข้ามาเนี่ยก็ได้
พบกันคลิปหน้านะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่มีได้มาถึงวันนี้เนาะ ถ้าผิดพลาดในคลิปใดๆ ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง สบายดี เอ้า ผ้านี่คือบ่มีไผมากินละบาดนี้ โอ้ ช่างเสี่ยติ่งกำลังก้าวขึ้นมา เพิ่นมักขนาดว่าซั่น โอ้ เมียเพิ่นก็นั่งเอื้อมเทื่อมอยู่พุ้น อันนี้นี่กินบ่หมดดอก ขึ้นมาเมื่อแลช่างอยู่ลุ่ม ช่างยังบ่เดี๋ยวนี้นะ แน่ <laughs> เออ เหมาผู้เดียวโลด โอ้ กะลับเม็ดกะติดแอวอีก เสี่ยติ่งเฮา โอ้ ลูกชายก็ได้ เอา เซิร์แซ่บ โอ้ คันแม่นมีพัดลมก็น่าสิดีเนาะ